สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวธาตุดินนะ ชาวธาตุดินคือชาวราศีพฤษภกันย์มังกรค่ะ ประจำเดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด นะ เรามาดูกันว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุดินก่อนนะ ไพ่ใบแรกค่ะ The Star แปดถ้วย Eight of Cups หกถ้วยค่ะ สองไม้ Eight of Swords ห้าไม้ สิบถ้วย King of Wands แปดดาบนะคะโอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ในเดือนนี้ก็บอกเลยว่า ตัวคุณเองเนาะพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ค่ะ เหมือนก็รู้สึกแหละว่าใจหนึ่งกลัวผิดหวังกลัวเสียใจค่ะ กลัวว่าเขาจะไม่จริงจังกับความสัมพันธ์นี้เนาะ ก็บอกเลยค่ะว่ายังไงแล้วตัวคุณเองยังให้โอกาสเขายังคงมีความหวังค่ะในตรงนี้ พลังงานนะคะขึ้นมาเนาะเหมือนชาวธาตุดินค่ะ เป็นไปได้สูงเลยว่าคุณจะได้พบได้เจอคนใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์เนาะเหมือนเขาอาจจะแอบชอบคุณหรือว่าเข้ามาจีบเข้ามาขอโอกาสกับคุณค่ะในตรงนี้พลังงานเป็นไปได้สูงมากๆ ในตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับชาวธาตุดินนะคะ ว่าจะเปิดใจให้คนใหม่หรือเปล่า หรือว่าคนใหม่จะถูกอกถูกใจหรือเปล่า เพราะว่าพลังงานแล้วยังรักยังรอคนเดิมคนที่ไม่ชัดเจนคนนี้อยู่ค่ะ ที่ผ่านมาคุณพยายามที่จะเอ่ออดทนอะเพื่อจะให้ความสัมพันธ์นี้ดำเนินไปต่อได้เนาะเพราะว่ายังไงแล้วเขาเป็นคนที่ถูกอกถูกใจเป็นคนที่ตรงสเปคตรงไทป์ค่ะ แล้วก็ใจหนึ่งลึกๆก็แอบฝันแอบเพ้อแอบคิดไปแล้วเนาะว่าอยากสร้างอนาคตร่วมกับเขา หวังว่าเขาจะเป็นคนที่ใช่ที่สุดเป็นคนที่ชาวธาตุดินจะสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เป็นคนรักกันอย่างเปิดเผยได้ค่ะในตรงนี้เนาะ อืมใจหนึ่งก็อยากตัดจบนะ เพราะว่ายังไงแล้วมองว่าเขาไม่ชัดเจนกับคุณสักที แต่ใจหนึ่งก็ พะว้าพะวงอะค่ะ ตัดไม่ได้ ยังไงเรายังเลือกที่จะเหมือนดูจนสุดทางอะค่ะ ว่าเขาจะไปต่อไม่ไปต่อในตรงนี้ รอให้เขาตัดสินใจเนาะแต่ชาวธาตุดินในตรงนี้มั่นคงกับความสัมพันธ์ค่ะ อืมอย่างที่บอกนะคะว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองก็ popular แล้วก็อาจจะมีคนอื่นๆเข้ามาในความสัมพันธ์ อาจจะมีคนเข้ามาชอบคนเข้ามาเตาะคนเข้ามาขายขนมจีบเพิ่มนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ อืมถ้าเป็นเรื่องการเงินแล้วค่ะ เป็นเดือนที่คุณมีโอกาสได้รับโชครับทรัพย์ หรือว่ามีเงินเข้ามาไม่ขาดมือเนาะ อืมงานงานคือเงินเงินคืองานเหมือนกันนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะ ในตรงนี้ค่ะ ถ้าทำธุรกิจก็บอกเลยว่าเป็นช่วงขาขึ้น เป็นช่วงที่เหมือนกับเอ่อเขาเรียกอะไรมันเหมือนกับ ทำมาค้าขึ้นทำอะไรก็เป็นเอ่อได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำค่ะในช่วงเดือนนี้ อืมเป็นเรื่องการเงินแล้วค่อนข้างที่จะดีเนาะมีเงินหมุนมีเงินเก็บ แต่ก็อย่าให้ใครยืมนะคะ ในตรงนี้ยังไงแล้วยังเป็นอะไรที่ในหลายๆธาตุเนาะ ในทุกธาตุเลยดีกว่า สี่ธาตุเนี้ยค่ะ เหมือนพลังงานขึ้นมาถ้าช่วงนี้ให้ใครยืมกันจะมีโอกาสที่จะได้คืนยากนะ ยังไงต้องใจแข็งไว้ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องเงิน เรื่องงานก็ยังประคับประคองไปได้อยู่ แล้วก็ผลงานดีผลงานเด่นค่ะ แต่เหนื่อยหนักใจกับเพื่อนร่วมงานลูกน้องบริวารเนาะที่ต้องคอยอะไรที่ต้องคอยจัดการหรือว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ ในตรงนี้ก็ยังไงเราต้องเอ่อใช้ความสามารถของตัวเองที่จะพาให้ก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีค่ะ ยังไงแล้วชาวธาตุดินทำได้อยู่แล้ว ชาวธาตุดินเป็นคนเก่งเป็นคนที่จัดการอะไรได้ดีเสมอค่ะในเรื่องงานเนาะ ในตรงนี้ถือว่ายังผ่านพ้นไปได้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณเอ่ย สามเหรียญ สองดาบ The Lover สี่ถ้วย จริงๆแล้วเขายังไม่เปิดใจนะคะ ในการคุยในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วบอกเลยว่าณตอนนี้เวลาเนี้ยเหมือนเขากลัวเขาลังเลนะ เขายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะไปต่อกับใครค่ะในตรงนี้ อืม The Devil ค่ะ เก้าถ้วย เก้าไม้ Justice เก้าเหรียญนะคะ และ The High Priestess อืม สำหรับตัวเขาแล้วนะคะ ก็บอกเลยว่าเขาอยู่ในช่วงเวลาที่เขาคิดทบทวนตัดสินใจอยู่เนาะ ว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์ค่ะ ถามว่าคุณถูกใจเขาไหม คุณถูกใจเขานะ คุณตรงสเปคตรงไทยตรงใจเขาในตรงนี้คุณมีเสน่ห์มากๆสำหรับเขา อืม ส่วนตัวเขาเองเขาก็มั่นใจค่ะ ว่าในเสน่ห์ของเขาเนี่ยสามารถที่จะมีพลังงานดึงดูด เอ่อ ชาวธาตุดิน ยังไงแล้วชาวธาตุดินเขารู้สึกตัวด้วยนะว่าชาวธาตุดินชอบเขาอะ เพียงแต่ตัวเขาเองไม่กล้าเปิดใจ เพราะเขายังไม่ได้เลือก เขายังกลัวว่าเขาเหมือนให้โอกาสตัวเองได้เจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจที่สุดก่อนในตอนนี้ค่ะ เขาให้โอกาสตัวเองที่จะได้คุยได้เรียนรู้ได้ศึกษานิสัยใจคอก่อนเนาะว่าจะไปกันได้ไหมในตรงนี้ ก็บอกเลยค่ะ เขาก็หลงเสน่ห์ชาวธาตุดินเช่นกัน แล้วก็ยังแอบคิดแอบหวังนะว่าอยากคุยต่ออยากคบต่อ เพียงแต่เขาไม่เปิดเผยความรู้สึก เขาไม่แสดงออกมาค่ะ อืม ในตรงนี้ทางฝั่งเขาเองเขาก็มีปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆเนาะ เหมือนกับว่าตัวเขาเองอะค่ะ ต้องการอะไรแล้วเขาไม่พูดเขาไม่บอกเขายังไม่ปรับอะ เหมือนในสิ่งที่ชาวธาตุดินเป็นอะค่ะ ไม่ว่าจะนิสัยไม่ว่าจะทัศนคติอาจจะมีบางข้อบางเรื่องที่ไม่ตรงไทยกับเขา ไม่ตรงประเด็นกับเขา แต่เขาเองไม่พูดมันออกมาเขาไม่ได้ปรับเนาะ เหมือนเขาค่อยๆปล่อยให้เวลาได้เรียนรู้ได้ศึกษาใจนิสัยใจคอกันนะคะ เพื่อจะตัดสินเนาะว่าจะยังไงต่อความสัมพันธ์ แต่บอกเลยว่าเขาถูกใจคุณ อืม ในตรงนี้ยังไม่ได้เลือกยังไม่ได้ชัดเจนกับใครค่ะ เพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีคนคุยอยู่แล้วหรือณตอนนี้เวลานี้เขาคุยอยู่พร้อมๆกันสองคนก็เป็นไปได้ค่ะ แล้วยังไม่ได้เลือกยังไม่ได้ฟันธงเนาะเหมือน status เท่ากัน เหมือนสถานะความสัมพันธ์อยู่ในสถานะคนที่แบบ คุยไปก่อน ศึกษานิสัยใจคอไปก่อน โดย โดยที่ให้ความไม่ชัดเจนกับใครเลยอะค่ะ อืม ในตรงนี้เขายังเลือกอยู่ เขายังรอเวลาอยู่ว่าจะใครที่จะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาที่จะตอบโจทย์ตรงใจเขาที่สุดนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขารักเขาชอบคุณไหม เขาชอบเขาแอบชอบรู้สึกกับคุณยังไงเอ่ย สองเหรียญค่ะ Queen of Swords อืม เขาก็ชอบคุณนะ ห้าดาบ แต่เหมือนกับว่าในบางข้อในบางเรื่องเหมือนนิสัยในบางข้อค่ะ ระหว่างคุณกับเขามันขัดขัดกันอยู่ เหมือนคุณกับเขามีนิสัยคล้ายๆกันน่ะ มันต้องปรับต้องจูนกันนะคะ ถ้าจะคบกันจริงๆเนาะ Temperance แต่เขาก็ยังอยากมีคุณไว้ในความสัมพันธ์นะ ห้าถ้วย เขาก็กลัวความผิดหวังกลัวความเสียใจค่ะ ถ้าจะเปิดเผยตัวตนขึ้นมา เปิดเผย เอ่อ ความรู้สึกตัวเองขึ้นมาในตรงนี้กลัวจะผิดหวังกลัวจะเสียใจนะ ค่ะ ก็บอกเลยว่าเขาชอบคุณ แล้วก็ยังแบบยังอยากเรียนรู้ยังอยากไปต่อความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ยังไม่ได้อยากตัดจบ ไม่ได้อยาก move on นะ อืม เพียงแต่ว่าเหมือนเขาก็อยากมีคุณไว้ คุณไว้ในความสัมพันธ์ แล้วก็ยังไม่ได้เลือกที่จะตัดใครเลย ทั้งใครอีกคนหนึ่งที่เขาคุยอยู่ก็ยังไม่ได้เลือกที่จะตัดนะคะ ยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไปต่อนะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขามีคนคุยคนอื่นอีกไหมคะ ถึงไม่ชัดเจนสักทีเนาะในตรงนี้ดูหน่อยสิ เจ็ดไม้ หกดาบ Nine of Pentacles นอกจากมีคนคุยอื่นๆแล้วก็เหมือนกับยังรอคนเก่าๆของเขาที่เคย move on จากกันไปอะค่ะ หกเหรียญเขายังให้โอกาสตัวเองอยู่นะ อืม Eight of Pentacles Wheel of Fortune เขาขอเวลากับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ เขายังไม่ได้คิดจริงจังกับใคร ยังไม่ได้ฟันธงกับใครเลยในตรงนี้ ขอเวลาขอโอกาสที่จะ เอ่อ เรียนรู้ดูใจ ขอโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ก่อนเนาะ เหมือนในตรงนี้เลือกอยู่ค่ะ อืม ยังให้โอกาสตัวเองอยู่อะ และยังคาดหวังว่าเขาจะเจอคนที่ใช่จริงๆอะค่ะ อืม ณ ตอนนี้เวลานี้บอกเลยว่า นอกจากคนคุยอื่นๆแล้ว เขาก็ยังคาดหวังที่จะเฝ้ารอคนเก่าๆ เหมือนกับรอที่จะให้โอกาสคนเก่าๆได้กลับมาเนาะ อืม แต่อีกในหนึ่งก็เหมือนกับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นนะคะ ในตรงนี้มันก็เลยยังทำให้เขายังไม่ชัดเจนกับใครแม้แต่กับชาวธาตุดินเองนะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ จะได้สานความสัมพันธ์กันต่อไหมเอ่ย สองถ้วยค่ะ สามดาบ The Magician เจ็ดดาบ Eight of Pentacles นะคะ The Star Nine of Wands The World King of Cups The Emperor โอเคค่ะ พลังงานในตรงนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็บอกเลยว่า ยังไงแล้วมีโอกาสที่จะไปต่อเนาะ พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ค่ะ แต่มันก็ไม่วายที่จะเจอปัญหากับเหมือน เอ่อ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน มันเหมือนการ เอ่อ รักซ้อนซ่อนรักเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ในตรงนี้ทำให้ยุ่งยากใจ ทำให้ลำบากใจเนาะ แต่ก็ยังเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ค่ะ บอกเลยค่ะว่าชาวธาตุดินในหลายๆคนนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์นะ เป็นคนที่ถูกใจค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับชาวธาตุดินจะตัดใจจากคนคนนี้ได้ไหม จะ move on ได้ไหม จะก้าวข้ามผ่าน เอ่อ ความรักที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนตรงนี้ได้ไหมค่ะ เพื่อไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่เนาะ บอกเลยว่าคนที่คุณจะพบจะเจอเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่คุณดูแล้วถูกอกถูกใจอะค่ะ แต่เหมือนกับว่า มันภาวะพะวงอะ ใจหนึ่งก็ห่วงคนนี้อยู่ ก็เลยยังไม่ ยังไม่ได้เปิดโอกาส แต่มันก็มีพลังงานสูงด้วยนะว่ามีโอกาสนะคะที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆที่จะเข้ามา ในตรงนี้ชาวธาตุดินต้องตัดสินใจดีๆนะคะ เลือกโอกาส เลือกเปิดโอกาสให้กับตัวเองเนาะอืม ถ้าในตรงนี้ไม่ชัดเจน เขาทำให้คุณชัดเจนไม่ได้ เขาไม่สามารถที่จะชัดเจนกับคุณได้ บอกเลยค่ะว่าคนใหม่ที่เข้ามาก็มีทิศทางมีพลังงานที่ดีเลยค่ะ ในหลายๆคนค่ะ เลือกที่จะไปต่อนะคะ ชาวธาตุดินเนาะ เลือกที่จะทำตามเสียงหัวใจเรียกร้องค่ะ แม้ว่าจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาก็เหมือนกับพยายามที่จะอดทน พยายามที่จะเอ่อก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาเราต่างๆเหล่านี้ไปได้เนาะ ปัญหามันก็มาจากคู่แข่งมาจากเรื่องของบุคคลที่สามที่มาอยู่ในความสัมพันธ์หรือว่า เอ่อคนที่เขาคุยคนที่เขาดิวอยู่ด้วยอะค่ะ ทำให้เกิดปัญหาความหึงหวง ทำให้เกิดปัญหาเหมือนต้องเหนื่อยกับการตามตื้อตามง้อตามดูสอดส่องอะค่ะในตรงนี้เนาะ ทำให้ชาวธาตุดินก็เหน็ดเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้พอสมควรค่ะ แต่เหมือนกับ ถามว่าความสัมพันธ์พัฒนาไหม มันต้องรอโอกาสรอเวลาเนาะ ในตรงนี้พลังงานขึ้นมา ต้องใช้เวลากับคนนี้ ต้องให้เวลากับคนคนนี้ค่ะ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสามารถผ่านไปได้ ต้องแบบผ่านช่วงเวลา เอ่อ เหมือนกับผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปก่อนน่ะ มันยังไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียว แล้วก็ ยังไม่ได้มาชัดเจนซะทีเดียวอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเขาเนาะ เขาเป็นคนมีอีโก้ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่เปิดเผยความรู้สึกตัวเองอะค่ะ ในตรงนี้จะรักไม่รักจะชอบไม่ชอบยังไงก็เก็บงำความรู้สึกนะ แต่เป็นคนมีเสน่ห์น่าค้นหาคนคนหนึ่งเลยเลยทีเดียวค่ะ เลยทำให้ชาวธาตุดินตัดใจจากเขาไม่ได้นะ ในตรงนี้ยังรักยังรอยังมีความหวังยังให้โอกาสเขาอยู่ ในหลายๆคนค่ะ เลือกที่จะให้โอกาสกับคนคนนี้ เลือกที่จะรอความสัมพันธ์ที่ชัดเจนจากเขา ก็เลยทำให้เหมือนกับมีคนใหม่ๆเข้ามาก็ยังไม่คิดที่จะเปิดใจอะค่ะ อืม บอกเลยค่ะว่ายังไงแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ยังไปต่อกันได้นะ แต่ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้อึมครึมไม่ชัดเจนแล้วก็ ทำให้ชาวธาตุดินต้องคิดเยอะคิดมากอะค่ะ เพราะยังไงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเขาต้องรอเขานะ เพราะเขายังไม่ได้คิดยังไม่เลือกยังไม่ตัดสินใจให้มันชัดเจนค่ะในตรงนี้ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันย์มังกรเนาะที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ยังไงเรามิกะก็เป็นกำลังใจให้เนาะว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง กลับมาชัดเจนกลับมาลงตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ